สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ จะได้เอาสูตรใหม่เด่นล่าง2ตัวมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา 8 งวดนะครับ 8 งวดรวดนะครับ สูตรใหม่สูตรนี้นะครับ เดินหน้าเข้ามา 8 งวดรวดนะครับ ได้แค่2ตัวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ส่วนมากจะเข้ามาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ มาเป็นหลักสิบ ภายในงวดนี้นะครับ ตามสูตรได้แค่2ตัวนะครับท่านผู้ชมได้แค่2ตัวนะครับ มา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันเลยนะครับ ถ้าผม ลงคลิปก็ จะได้กิ้งก้างเข้าไปหาพี่น้องกันเลยนะครับ ก็จะได้กดชมกันเลยนะครับ ว่า จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เป็นสูตรนี้นะครับ ก็ลองมาลุ้นกันครับว่า สถิติเขาเริ่มเข้ามางวดแรกนะครับ งวดแรกก็จะได้ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่ 6-1 นะครับเห็นไหมครับ ตามสูตรก็ได้1กับ5นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับได้1กับ5ก็เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับ ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับได้1กับ5เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ได้1กับ5เหมือนกันนะครับ1กับ5ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่2-1นะครับ เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้7กับ1นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่51นะครับ เลข1ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ เข้ามา8งวดรวดนะครับ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตามสูตรก็ได้แค่2ตัวนะครับ มา1ตัวนะครับงวดนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลข1ก็ผ่านนะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้9กับ3นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่2 3นะครับ เลข3ก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่4นะครับท่านผู้ชมครับ ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้7กับ1นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ ได้7กับ1นะครับ ผลลัพธ์2ตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่51นะครับ เลข1ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ได้0กับ4นะครับผลลัพธ์2ตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่50นะครับ เลข0ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่6นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่6นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาได้4กับ8นะครับผลลัพธ์2ตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่54นะครับ เลข4ก็ยังมาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ เข้าอยู่ที่หลักหน่วยก็มา7งวดแล้วนะครับภายในสูตรนี้2ตัวนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ได้3กับ7นะครับผลลัพธ์2ตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่32นะครับออกอยู่ที่32นะครับ เลข3ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับงวดนี้เบนมาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่8นะครับ แล้วงวดที่9ที่ผ่านมานี้นะครับงวดที่9ที่ผ่านมานี้ก็ได้8กับ2นะครับได้8กับ2ผลลัพธ์2ตัว ล่างบานงวดนี้ออกอะไรนะครับ ออกอยู่ที่36นะครับ งวดนี้ก็ได้หลุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามสูตร ไม่มีเลข3และก็ไม่มีเลข6เลยนะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่36ใช่ไหมครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ งวดที่9นี้หลุดนะครับ งวดที่9หลุดไปนะครับ แล้วงวดที่10ล่ะครับ งวดที่10จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับผมก็มาให้เป็นแนวทางกันเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้เริ่มหลุดไปงวดที่9นะครับทั้งหมดทั้งมวลเขาก็เดินหน้าเข้ามา8งวดรวดนะครับ แล้วงวดที่9นี้เขาก็ได้สะดุดลงนะครับ สะดุดลงนะครับแล้วงวดที่10ก็มา ตามลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกัน ภายในงวดที่10นี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็มาลุ้นกันครับว่าสูตรนี้จะเดินหน้าเป็นงวดที่10หรือเปล่านะครับ จะเดินหน้ามาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยกันหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับมาลุ้นกันเลย ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณเป็นสูตรให้นะครับมาลุ้นกันเลยครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับมาคิดเป็นสูตรให้นะครับ 6 ตัวรางวัลที่ 1 และก็ 2 ตัวท้ายนะครับ ก็มาคิดเป็นสูตรให้นะครับ ได้แค่ 2 ตัวนะครับ มา ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็จะมี รางวัลที่ 1 ก็จะมี 6 นะครับ แล้วก็ 6 แล้วก็ 9 นะครับ แล้วก็ 6 แล้วก็ 8 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวล่างก็คือ 3 แล้วก็ 6 ครับ นะ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาคิดคำนวณให้พี่น้องกันนะครับ ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็ลองแคปสูตรไว้ดูนะครับ เพื่อ ลองไปคิดเองดูนะครับ ว่าจะตรงเหมือนกับที่ผมคิดคำนวณไว้หรือเปล่านะครับ หลักแสนก็บวกกัน 3 ครั้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลักพันบวกกัน 2 ครั้งนะครับ แล้วก็10ล่างบวกกัน 3 ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย4นะครับ บวก4คงที่ทุกครั้งนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ได้ 82 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 36 นะครับ ครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันท่านผู้ชมนะ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลา หลักแสนบวกกัน 3 ครั้งนะครับ 3 6 18 ได้ 18 ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข 8 นะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะไม่สับสนกันนะครับ อันนี้ก็ หลักพันบวกกัน 2 ครั้งนะครับ 2 9 18 ก็ลงท้ายด้วยเลข 8 เหมือนกันนะครับ ก็วางไว้ครับ อันนี้ก็บวกกัน 3 ครั้งนะครับ หลัก 10 ล่าง 3 3 9 ก็มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะไม่ สับสนนะครับ อันนี้ก็มาบวกคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ8บวก8ก็จะได้ 16 นะครับ 16 ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข 6 นะครับ6บวก9นะครับ6บวก9ก็จะได้ 15 นะครับ 15 ได้ 15 ก็เอาเลข 5 มาก็คือหลักหน่วยนะครับ5บวก4ก็ได้ 9 นะครับลงท้ายด้วยเลข 9 นะครับ ได้เด่นที่ 9 ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะ ไม่พลาดนะครับ8บวก8ได้ 16 นะครับ 16 ก็ใช้เลข 6 มานะครับ6บวก9ก็จะได้ 15 นะครับ 15 ก็เอาเลข 5 มานะครับ เลข 5 ก็คือหลักหน่วยนะครับ มาเป็นตัวเด่น หรือว่ามาเป็นตัวบวกนะครับ5บวก4คงที่ก็จะได้ 9 นะครับ5บวก4ก็จะได้ 9 นะครับ 9บวก4 9บวก4ก็จะได้13นะครับเห็นไหมครับ9บวก4ก็จะได้13นะครับ13ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือ เลข3นะครับ เพราะได้13ใช่ไหมครับ มาลุ้นดูครับว่างวดนี้ จะมาตัวไหนกันเป็นหลักหน่วยนะครับหรือว่าจะมาเป็นหลัก10นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับท่านผู้ชม มาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ งวดที่10เขาจะกลับ เข้ามาเดินต่อหรือเปล่านะครับได้9กับ3ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ครับ ได้9กับ3ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ระหว่าง9และ3งวดที่ผ่านมาเลข9กับ3มาเลข3นะครับแล้วงวดนี้ก็จะมาเลข9กับเลข3จะมาตัวไหนกันนะครับภายใน2ตัวนี้นะครับ น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับงวดนี้นะครับน่าจะเข้าวินตัวใดตัวหนึ่งนะครับระหว่าง9และ3นี้นะครับน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านไหนได้กดแชร์ออกไปก็ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับ แล้วท่าน ผู้ชมท่านไหนที่ได้เข้ามาดูนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับหรือว่า สนับสนุนทางช่องนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนกันนะครับ ก็ช่องนี้ก็จะได้ อยู่คู่กับพี่น้องตลอดไปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ได้เด่น9กับ3นะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ